คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงพาเพลิน V5 กับเช้าวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนนะ มาวันสุดท้ายของเดือนมิถุนากันแล้ว แล้วเป็นเช้าวันจันทร์ด้วยลุงขอประเดิมด้วยเกมเส้าหลินซ็อกเกอร์นะ เกมที่ลุงแม่งเล่นได้ทุกเช้าวันจันทร์เลย ก็ไม่รู้ทำไมนะ พอมาเช้าวันจันทร์แล้วแบบนี้ทุกทีนะสำหรับเกมนี้ล่าสุด 3 อาทิตย์แล้วได้กันมาติดๆนะ มาขยับก่อนเลย รอบที่แล้วอ่ะ30 50จบตั้งแต่ bet 50มั้ง รอบนี้ขอขยับกันที่ bet 50นะกำไร 3,000 คือเลิกนะ เกมนี้ประเดิมอาทิตย์ขอเป็น มีกำไรนะนิดๆหน่อยๆก็คือไปกันไวหน่อย สำหรับกลุ่มยังเหมือนเดิมนะใครที่อยากจะมีกลุ่มมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็คอมเมนต์แรกเลยลุงปักไว้ให้ ในกลุ่มก็โอ้โหทั้งวี่ทั้งวันอ่ะคุยกันไม่หยุดไม่ยงไม่หยุด มาดู lucky time ก็ได้นะ ช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะ แต่ก็เหมือนที่บอกแหละไม่ได้การันตี ยิ่งวันนี้วันสุดท้ายของเดือนด้วยทำอะไรคิดเยอะๆ ค่อยไปลุ้นกันสนุกสนุกพวกนี้ หวยออก ในกลุ่มแม่งคุยกันทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องหวยเลย มาดู 10,000 เช้าวันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอไม่เยอะขอ 3-4 พันเลิก มาไวไปต่อมาช้ารอได้ ระหว่างแถวกลางกับนี่มาแล้วกำลังจะบอกว่าระหว่างแถวกลางกับรางวัลก้อนโตอันไหนจะมาก่อน สรุปเป็นรางวัลก้อนโตมาก่อนนะ อ้าว 2,400อ่ะไปกันต่อสักนิดนึง เวลายังถมเถกว่าจะ10 โมงนี่เพิ่ง8 โมงกว่าอยู่เลย เผื่อจะมาอีก คิดแง่ดีแหละ อย่างน้อยๆเปิดหัวมาก็เห็นรางวัลก้อนโตกับเห็นพระเอกรูปงามจ่ายมาแล้วนะ ตัวแพงที่สุดเลยอะตะกี้อะ <coughs> เรียบร้อย ขอขยับอีกสักหนึ่งเป็นเบ็ด70 30หมุนเท่ากัน เดี๋ยวสรุปจบท้ายเมื่อวานวันก่อนดิ วันก่อนสอนวิธีไล่เบ็ดไปแล้วนะอันนี้ขอเล่นแบบไล่เบ็ดแล้วกันเดี๋ยวไปสรุปตอนจบกันเบ็ด100อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขยับให้ได้กำไรไปก่อนสัก 3,000 ก่อนลูก 3,000 ก่อนลูก จะมีไหมไม่รู้นะแต่ขอ 3,000 ก่อน พอเสาร์อาทิตย์ผ่านมานะแม่งนึกถึงฟุตบอลนะพอปิดลีกปิดฤดูกาลไปแม่งแอบเงียบเหงาว่ะ เหงาจริงๆนะ คืนวันเสาร์วันอาทิตย์แม่งไม่ได้ไปไหนเลย ไม่มีกิจกรรมไม่มีอีเวนต์เลย แหม bet 70ไม่ทำงานสักอย่างเลยเว้ย ตอนแรกกะว่าจะช่วยถูๆไถๆไปสัก 2-3 พันเดี๋ยวจะเล่น bet 100จะได้อุ่นใจหน่อยนะมีกำไรตุนอยู่นะสรุปสุดท้ายไป bet 100แบบ ขึ้นรถไฟเหาะอีกกู โอเคไปขยับกัน bet 100อีก30หมุนมาตั้งต้นใหม่เลยที่ทำมาจาก bet 50ก่อนหน้านี้นะไปหมดเลย เดิมนี่ขอกำไรนี่ มาอย่างเดียวแถวกลางวันนี้ยังไม่มาเลยนะยังไม่มาสักรอบเลย ไม่รู้วันนี้เราจะได้เห็นแถวกลางกันบ้างไหม ครับ คิ้วหนา แถวกลางแถวกลาง ว่าแถวกลางน่าจะมาก่อน scatter แหมดอกนี้ถ้าแถวกลางกันก้อนโตเลยนะมาเต็มกระดานสักขนาดนั้น ทำไมเงียบจังวะ ลงไป 1,000 นะนั่น อุ้ยอีกอย่างหนึ่งที่แปลกคือ scatter แทบจะไม่ได้ลุ้นเลยเว้ย มึงคงไม่จำว่า 2-3 อาทิตย์ก่อนมึงจ่ายแล้วอาทิตย์นี้มึงมาไม่จ่ายนะ ดูความเงียบของแถวกลางกับ scatter ดิ อย่างน้อยๆแม่งแถวกลางก็น่าจะมาสักรอบนะ scatter ก่อนลุ้นก่อนตอนนี้ โอเคอย่างน้อยๆกูเห็น scatter ลุ้น1ครั้งแต่แถวกลางยังไม่มา ขอต่ออีกทีหนึ่งให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง scatter ได้ลุ้นครั้งหนึ่งแต่แถวกลางยังไม่ได้ลุ้นนะ มาแล้วแถวกลางไม่ก้อนโตแต่ก็ได้อยู่ 1,000 ถึงไหม 1,400 โอเคขยับกลับมาหน่อยหนึ่ง 8,300 แถวกลางเปลี่ยนไม่สวยไม่สวยแม่งมาเปลี่ยนตอนจังหวะไม่ดีเลย200 บาท แหมแถว4ไม่ติดมาด้วย แหมไม่เห็นขอบเลยเว้ย โอเคเบ็ดร้อยลุ้น2ครั้งเปลี่ยนแถวกลางมา1 2ครั้ง2ครั้ง2ครั้งแถวกลางเปลี่ยน2ครั้ง ถือว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้น แต่ยังแดกบริโภคอยู่เหมือนเดิมตอนนี้ แม่งลงมา 6,800 เหมือนเดิมเลย ขยับนิดนึง30หมุน ขยับนิดนึง แม่ จ่ายมาหน่อยหนึ่งลงมา กลับมา 6,500 ก่อน แถวกลางเปลี่ยนแบบไม่ได้เรื่องได้ราวเลยเปลี่ยนแบบนี้6,000 ตามอยู่4อุตส่าห์โม้มาว่าได้3อาทิตย์มาอาทิตย์นี้ทำท่าจะไม่สวยไหมนั่น ดูมัน กลับมาก่อน สักกงสักก้อนก่อนกลับมาก่อน432เอ้ยกลับมาสักนิดหนึ่ง8 นาที8 นาทีอัดเทอร์โบดีกว่า ขออัดเทอร์โบหน่อยนะ กลับมาหน่อยหนึ่ง648กลับมา 6,000 ลุ้นอีกครั้งหนึ่ง มาได้แล้วแหละ โอ้โห กว่าจะมานะ โอ้เจ้าบักคุณลุ้นช่อง กูก็ลุ้นกันแหละขอเป็น8หมุนนะ โอ้โหกว่ามึงจะมา ลุ้นแล้วลุ้นอีกมาเบ็ด135ไป อันนี้ลุ้นอีกจ่ายไม่จ่ายอุ้ยดอกนี้สวยดอกแรกเอ้ยขาดแถวสุดท้าย 1,200 มากลับมาหน่อยนึง แม่แถวกลางหาย อย่าแหวงอย่าแหวงดีโอ้โหมันแหวงเว้ย อย่าแหวงมาเต็มๆแบบนี้แหละ 1,900 2,000 กลับมา 9,300 เริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่อย่าแหวงอย่าแหวงโอ้โหแหวงเป็นช่องเป็นรูอยู่ แหมมันแหวงเว้ยสุดท้ายก้อนโตมาแหมแถวสุดท้ายไปไหนอ่ะโผล่กลับกำไรมาหน่อยนึง เอาเว้ยฝืนกลับมาหน่อยนึง คิดว่าจะไม่มา 4,671 บาทมาแบบแหว่งๆยังจ่ายอยู่ 4,600 นะ bet มันค่อนข้างสูงไง ไปต่อ เนี่ยขยับทีละนิด รางวัลปลอบใจข้างนอกไม่มีนะ ลุงขอเล่น bet 100นะ bet 100เมื่อกี้บอกแล้วจะเล่นแบบเทอร์โบหน่อย30หมุนไป2สเก็ตไม่พอ ลงอีกแล้วขยับจ่ายมั่งเว้ยอย่าแดกอย่างเดียว โอ้โห แดกอย่างเดียวเลยตบหายตบหายอยู่ไป6หมุนคราวนี้ เลือก6หมุนมั่งเลือก6หมุนมั่งตามอยู่ 1,400 หมุนแรกโอ้โห เรียบร้อยบอกแล้วมันต้องทุกวันจันทร์มันต้องทุกวันจันทร์ เกมนี้ไม่จ่ายไม่ได้ สำหรับลุงนะคนอื่นไม่รู้สำหรับลุงมันมาทุกเช้าวันจันทร์เลย แม่งจบเท่าไหร่หมื่นได้ไหมเนี่ย มาสักขนาดนี้โอ้โห โอ้ปกติปลายเดือนเขามีแต่แดกมึงจ่าย ปกติปลายเดือนมีแต่แดกมึงจ่าย โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดนะวันนี้ลงไปถึง 5,000 แม่งดูมันจ่ายกลับมาดิ ฟินจัดบอกเลยจ่ายแบบนี้ฟินจัด เรียบร้อยไป นานๆมาเบ็ดร้อยแม่งแก้ตัวจนได้นะ 20,000 เต็มๆกำไรรอบนี้ถือว่าไม่ต้องพึ่ง lucky ทง lucky time พึ่งตัวเองนี่แหละมันจ่ายอยู่ทุกเช้าวันจันทร์ก็เล่นมันเช้าวันจันทร์เนี่ยไม่ต้องไปเล่นวันอื่นเลยอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะมีกลุ่มมาเฝ้ามาเล่นดูแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกนะทางเข้าเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แล้วกันถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย